ใครจะสอบ TOEIC O-NET GAT และผู้ใช้คำศัพท์ระดับสูง อย่าพลาดวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์แห่ง Perfect English ค่ะ วันนี้นะคะ เป็นคำศัพท์อีก 10 คำแล้วนะคะ เป็นคำศัพท์ที่ใช้ในการสอบ TOEIC นะคะ สอบ GAT หรือผู้ที่ใช้คำศัพท์ระดับสูงต่างๆนะคะ เรามาดูกันที่ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 คำว่า accident accident คำว่า accident ตัวนี้เป็นภาษาไทย จะแปลว่าอะไรคะ A เครื่องประดับ ส่วนเพิ่มเติม อุปกรณ์เพิ่มเติม B อุบัติเหตุ เหตุบังเอิญ โอกาส นะคะ C ทางเข้า สามารถเข้าถึงได้ เข้า D พูดเน้น ทำให้เด่น เน้นเสียงหนัก ข้อนี้นะคะ accident จะแปลเป็นภาษาไทยว่า อุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุหรือเหตุบังเอิญนั่นเองนะคะ นี่คือข้อที่ 1 ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 disclosed disclosed คำว่า disclose ตัวนี้จะตรงกับภาษาไทยว่าอะไร A ความไม่สะดวกสบาย ความลำบาก B เปิดเผย เปิดโปง C ซึ่งไม่ประติดประต่อ ซึ่งไร้เหตุผล ไม่เป็นระเบียบ D ลดราคา ส่วนลด นะคะคำว่า disclose ตัวนี้นะคะ แปลเป็นภาษาไทยว่า เปิดเผยค่ะ เปิดโปงนะคะ เพราะว่า close แปลว่าปิด dis แปลว่าไม่นะคะ ไม่ปิดก็คือเปิดเผยหรือเปิดโปงนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ fog fog คำนี้แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรดี A จุดรวมแสง จุดศูนย์รวม เพ่งความคิด B เกี่ยวกับการบินล่องลอย เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว C หมอกทำให้เป็นฝ้ามัว ความคลุมเครือ D หิมะหรือฝนที่ตกปรอยๆ ข้อนี้น่าจะตอบว่าอะไรดีเอ่ย ตอบข้อ C ค่ะ หมอกนะคะทำให้เป็นฝ้ามัวแล้วก็มีความคลุมเครือนั่นเอง ข้อต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อนี้นะคะ อ่านว่า impede impede คำว่า impede ตัวนี้แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรดี A ขัดขวาง หน่วงเหนี่ยว B กระตุ้น ผลักดัน โน้มน้าว จูงใจ C ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ จำเป็น เชิงบังคับ D เล็กน้อย นิดหน่อย ไม่รู้สึกนะคะคำว่า impede ตัวนี้นะคะ ตรงกับภาษาไทยว่า ขัดขวางหรือหน่วงเหนี่ยวนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่ 4 ค่ะ อ่านว่า incredible incredible คำว่า incredible ตัวนี้ตรงกับภาษาไทยว่าอะไร A เพิ่มขึ้นมากขึ้น B ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม ผิดพลาด C ไม่น่าเชื่อ เหลือเชื่อ ยากที่จะเชื่อ D ความไม่สะดวก คำนี้นะคะ incredible ตัวนี้แปลเป็นภาษาไทยว่า ไม่น่าเชื่อ เหลือเชื่อ ยากที่จะเชื่อนะคะ ต่อไปคำที่ 6 ค่ะ notebook notebook นะคะ notebook ตัวนี้จะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไร A น่าสังเกต น่าจดจำ สำคัญควรพิจารณา B สมุดบันทึก เครื่องคอมพิวเตอร์พกพา C แจ้งความประกาศบอกกล่าว D อย่างไรก็ตาม โดยไม่คำนึงถึงแม้ว่าทั้งทั้งที่ คำนี้นะคะแปลเป็นภาษาไทย notebook แปลเป็นไทยว่า สมุดบันทึกค่ะ หรือคอมพิวเตอร์แบบพกพานั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่ 7 นะคะคำที่ 7 คำนี้อ่านว่า outstanding outstanding คำว่า outstanding ตัวนี้ตรงกับภาษาไทยว่าอะไร A เด่นที่ดีเยี่ยมที่ค้างชำระ B ข้างนอก ส่วนนอก โฉมภายนอก C ผลิตผล ปริมาณหรือจำนวนที่ผลิต D ภาพ ทัศนียภาพ ทัศนคติ outstanding ตัวนี้นะคะ ตรงกับภาษาไทยว่า เด่นดีเยี่ยมนะคะ เป็นที่สังเกตได้ ต่อไปค่ะนะคะคำที่ 8 นะคะคำที่ 8 ตัวนี้อ่านว่า overt overt คำว่า overt ตัวนี้แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไร A โค่น ล้มคว่ำ ขว้างไกลเกินไป B ล่วงเวลา งานนอกเวลา เงินค่าล่วงเวลา C การอธิบายคร่าวๆ การอธิบายโดยสรุป D เปิดเผย ไม่ปิดบัง ชัดเจน โจ่งแจ้งนะคะ ข้อที่ 8 ตัวนี้นะคะ overt ภาษาไทยนะคะ แปลว่าชัดเจนนะคะ เปิดเผยไม่ปิดบังนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 9 rental rental คำว่า rental ตัวนี้แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไร A มีชื่อเสียง มีกิตติศัพท์เลื่องลือ มีเกียรติคุณ B ค่าเช่า การเช่า รายได้จากการให้เช่า C การปฏิสังขรณ์ การทำให้มีสภาพดีเหมือนเดิม การบูรณะ D สละ ละทิ้ง ปฏิเสธ ไม่ยอมรับ ตัดขาด Rental ตัวนี้แปลเป็นภาษาไทยนะคะก็คือค่าเช่า การเช่า รายได้จากการให้เช่านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 10 นะคะคำที่ 10 คำนี้นะคะอ่านว่า scarcity scarcity คำว่า scarcity ตัวนี้แปลเป็นไทยว่าอะไร A ความขาดแคลน ความไม่เพียงพอ การมีน้อย การหายาก B กระจัดกระจาย โปรย หว่าน C ไม่รอบคอบ เลินเล่อ ประมาท มีจิตใจที่ไม่มุ่งมั่น D ฉาก เหตุการณ์ ทิวทัศน์ คำว่า scarcity ตัวนี้ตรงกับภาษาไทยว่า ความขาดแคลน ความไม่เพียงพอ การมีน้อย และการหายากนั่นเองนะคะ นี่คือ 10 คำกับ 10 ความหมายที่เป็นภาษาไทยนะคะสำหรับคำศัพท์ระดับสูงที่ใช้ในการสอบนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย